นี่ยังก่อนแม่
มามาจังเลย คนไปรู้ไปว่า ได้เก็บแนวล่างนมเขาว่า
เป็นรถไฟที่เจอมากๆนะจ๊ะ
มันเป็น
ทำอะไรได้อีกบ้างจ๊ะ
อันแนวล่างกับน้ำยาล่างแม่ล่างขนมแม่
เอาไปเบิดได้เลยแม่บ่ได้เก็บแม่น
ขาได้ดีหรือเปล่า
ใส่เท้าก่อนพี่เพชรเอา ผู้ใดมา
จ้วงจ้วง
เออถือกับค่อยไม่กิน มึงก้มใจเท่าเรา
ไป
อืม อ่ะใส่เท้าก่อนใส่เท้ารองเท้าก่อนค่ะ ใส่รองเท้าก่อนนะคะ ค่อยไปกระจวงนะลูกนะ ใส่เท้าก่อนค่ะ ใส่เท้าก่อน ไปใส่รองเท้าก่อนค่ะ พี่เพชรเปิดได้นะคะ <coughs> ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า รองเท้าผู้ใดเนี่ยมาเรียนออกกำลังกายมาผ้าเรียน ออกกำลังกาย ไปกันเด้อ ไปกันเด้อบ๊ายบาย บาย อ่ะเย็นเย็นเย็น เย็นเย็นจับยังไงจับยังไงผมไม่ถือเทือกเกือบถิ่มไม่ป่ะ เมืองมาเอาออกให้ เอาออกมาคนเหมือนไปยืนทั้งคนเอาเกลือออกมา
พี่พลอยจะแตนไป
ไปกันเด้อเอามันก็มีแต่อะไรหลายๆแบบ เอ๊ะ
กดลงได้
ไปเด้อบ๊ายบาย
แกบอกสตาร์เด้อคนนี้ว่าโอเคปานนี้
พี่เพชรมาแม่
วันนี้ใครมาตรวจงานนี่ ฮะ โอ้ย ป้าแบงค์ต้อง ทำสวยๆนะวันนี้มีคนมาตรวจงานค่ะป้าแบงค์ นี่ อ๋อนี่ไม่ทำใส่ไม่ได้เลยป้าแบงค์
อะไร
มันใส่ไม่ได้เลย
จุบหัวดูจุบดูเนี่ยเอาใส่
ดูจุบดู โอ้ยอ่ะ
ทำไมถึงเดินแบบนั้น
อ่ะ
ทำไมถึง
อ่ะจ่วยตรงไหนอ่ะจ่วยยังไงอ่ะนะอ๋อ
สวย
เออ โอ้ตรวจงานตรวจงาน ตรวจงานตรวจงาน นี่อะไร
แต่หางดูไงใส่ตรงเอวใส่เอวตรงเนี้ย มาเร็ว มาเซิร์ฟเร็วมานี่ มาเร็ว มาเซิร์ฟเร็ว ไปโอนอัวเร็วๆมาโอนอัว มาโอนอัวเร็วๆกระโดด กระโดด อึ๊บ